ดีค่ะเด็กๆที่น่ารักของคุณครูนะคะ วันนี้เรามาเจอกันสุดสัปดาห์ แต่ว่าเอ๊ะเมื่อวานวันแม่แห่งชาติลูกๆส่งการบ้านให้คุณครูดูน้อยจังใกล้ได้สวัสดีได้กราบแม่ที่ตักก็ส่งมาบ้างนะคะลูกส่งน้อยมากเลยช่วยส่งให้คุณครูหน่อยนะคะ เมื่อวานถ้าใครสวัสดีคุณแม่แล้ว กราบรักบอกรักแม่ แล้วก็คุณครูจะมาสรุปว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณครูให้ลูกทำอะไรบ้าง ก็มีการพูดเวลาผู้ใหญ่พูดกันลูกอย่าพูด อย่าไปแทรกแล้วก็การเวลาผู้ใหญ่ให้ของเราต้องขอบพระคุณ เวลาเราพบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นั่งอยู่เราก็ก้มลงเวลาเดินพอใครให้เพื่อนให้ของอะไรนี้เราก็ต้องขอบคุณครับขอบคุณค่ะ แล้วก็อันสุดท้าย พอผู้ใหญ่ ให้ของเราเราต้อง ขอบคุณแล้วก็ถ้ามีใครนั่งอยู่ที่บ้านเหมือนพ่อเต้าแม่เต้านั่งพ่อแก่นั่งอยู่เราก็เดินก้มลงข้างหลังเราอย่าเดินตรงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็นี่การบ้านคุณครูคือสรุปว่าได้อย่าลืมลูกอย่าลืมส่งการบ้านคุณครูเยอะๆนะคะแล้วก็ชิ้นงาน ชิ้นงานชิ้นนี้คือ ต้นไม้ ต้นไม้เห็นไหมต้นไม้มีมีใบไหมคะ ไม่มีไอ้ลูกไปหาใบไม้ใบอะไรก็ได้ ไอ้พ่อหรือแม่ไปตัดแล้วก็เอามาแปะตากาวที่หลังใบไม้แล้วก็เอามาแปะใบอะไรก็ได้เอามาแปะให้เป็นต้นไม้ที่สมบูรณ์นี่เห็นไหม ของคุณครูพอออกมาจะเป็นแบบนี้ แล้วอีกชิ้นหนึ่งคุณครูจำได้ว่าเป็นเรือ เป็นเรือไอ้พ่อไปหาใบไม้แห้งสวยๆมาตัดแล้วก็เอามาแปะ ให้อยู่เป็นลักษณะนี้นะคะไม่ใช่ระบายสี มีแค่นี้นะคะชิ้นงานทั้งหมดสัปดาห์นี้ ส่งวันจันทร์นะคะอย่าลืมวันจันทร์ส่งชิ้นงาน การบ้านนี้มาพร้อมรถที่ไปรับ แล้วก็ส่งชิ้นงานกลับคืนมาแล้วคนที่มารับก็อย่าลืมเอาชิ้นงานมาส่งคุณครูด้วยนะคะ เจอกันวันจันทร์นะคะบ๊ายบาย